เอาละครับกลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการแล้วนะครับกับภารกิจที่2นะครับผมเรามาอยู่ในห้องศิลปะแบบนี้รู้ใช่ไหมภารกิจที่2ของเรานี่คืออะไร
วาดรูปค่ะ
วาดรูปคุณพ่อก็วาดรูปใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ทางรายการของเราจะให้วาดธรรมดาไม่ได้ นะมันดูง่ายเกินไปของเรามันต้องมีอะไรยากนิดนึง อยากรู้ใช่ไหม ถ้าอยากรู้ไปฟังกติกากันเลยครับ
ภารกิจที่ 2 ของเรามีชื่อว่าความลับในใจ โดยจะให้คุณพ่อกับคุณลูกวาดรูปและระบายสีบนกระเป๋าผ้า ในหัวข้อความลับที่อยากบอก คุณพ่อมีอะไรอยากบอกลูก น้องอิงฟ้ามีอะไรอยากบอกคุณพ่อ ก็ให้วาดระบายความในใจ ลงไปบนกระเป๋า ภายในเวลา 20 นาที เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจที่ 2
พูดถึงเรื่องความลับเนี่ยคุณพ่อมีความลับอะไรจะบอกลูกไหมครับ แล้วคุณลูกจะมีความลับอะไรจะบอกคุณพ่อไหมครับ
หน้าตาแบบนี้มีความลับจะบอกเยอะแน่เลยใช่ไหมครับ
อ่ะแล้วภาพที่ทั้งคู่หูบัดดี้ของเราจะวาดลงไปนั้นจะเป็นความลับอะไร เราไปลุ้นกันเลยดีกว่าครับลงมือเต็มที่เลยนะครับผมเริ่มกันเลยครับ
คุณพ่อและน้องอิงฟ้าเริ่มลงมือวาดแล้ว ดูตั้งอกตั้งใจกันมากเลยครับ ว่าแต่จะวาดเป็นรูปอะไรกันนะ คุณพ่อเริ่มลงสีแล้วนะครับ แต่น้องอิงฟ้ายังวาดไม่เสร็จเลย เวลาใกล้หมดแล้วนะครับ น้องอิงฟ้าลงสีได้แล้วครับ นั่นกระต่ายนี่ครับคุณพ่อ ความลับอะไรกันล่ะเนี่ย ชักอยากรู้แล้วสิครับ
อิงฟ้าป้าเสร็จแล้วนะลูก หนูใกล้เสร็จยัง
ได้แล้วแป๊บนึง
นี่ของป้าสวยเลย
เย้ พ่อหนูเสร็จแล้วนะ
ครับ
น้องอิงฟ้าเสร็จแล้วครับ เวลาก็ยังเหลืออยู่ เป็นอันว่าสองพ่อลูกทำภารกิจสำเร็จเสร็จสิ้นครับ เย้ ย
เรียบร้อยกันนะครับผมอ่ะความในใจของคุณพ่อที่อยากจะบอกคุณลูกนี่คืออะไรครับ เอาโชว์กล้องก่อนครับ นี่คืออะไรครับคุณพ่อครับ
นี่คือกระต่ายครับ คือลูกสาวชอบกระต่าย
ครับ
แล้วชอบไปให้อาหารกระต่ายอะไรเงี้ยเคยขอเลี้ยงหลายครั้งละ
ครับ อืม
ก็ไม่ให้เลี้ยง
อืม
ก็เลย นี่แหละจะให้ลูกเลี้ยงกับผ้านี่แหละครับ
อ๋อนี่ไง
อืม
อยู่กับหนูได้ตลอดเวลาเลยนะ
<laughs>
ไปไหนมาไหนด้วยได้
เอาไปโชว์เพื่อน
เอาไปโชว์เพื่อนได้เลยนะบอกฝีมือพ่อเราเอง
เอาไปโชว์เพื่อนได้เลยนะ นี่ ติดตัวไว้ตลอดเลยนะ และสำหรับคุณลูกล่ะครับ
วันนี้หนูไม่อยากจะเล่าเรื่องราวเฉยๆค่ะว่า
ครับ
แบบ ชอบไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแบบชอบชุดไทยชอบชุดไทย
ชอบไปเที่ยวชอบชุดไทยแล้วในรูปก็คือหนูกับใครคะ
คุณพ่อค่ะ
คุณพ่อแล้วความในใจของรูปนี้อยากบอกคุณพ่อยังไงครับ
ไปเที่ยว ว่าแบบอยากไปทำบุญ
ทำไมอยากไปทำบุญกับคุณพ่อคะ
เป็นคนธรรมะธรรมโม
เป็นคนธรรมะธรรมโม
ตัวแค่นี้รู้จักเข้าวัดเข้าวาทำบุญ น่ารักจริง ๆ เลยครับน้องอิงฟ้า
ผมว่าถึงเวลาที่จะต้องแลกรูปกันแล้วแหละ ก่อนที่จะเสร็จสิ้นภารกิจ อยากบอกอะไรคุณพ่อไหมคะ
แบบว่าหนูรักพ่อค่ะ
แล้วคุณพ่อล่ะครับอยากบอกอะไรสักหน่อยให้ลูกฟัง
ก็รักลูกอะครับ
ครับ
อยากให้โตเป็นเด็กดี
อืม อื
เป็นที่รักของทุกคน
ม อื
<laughs>
มผมว่าแลกรูปกันเลยดีกว่าครับผมอ่ะลูกไว้ให้คุณ
ค่ะ
เย้
พ่อ นี่
โหว้า
ใส่ไปโรงเรียนด้วยนะคะ
<laughs>
และนี่ก็คือของแทนใจในเดือนแห่งความรักที่น้องอิงฟ้าและคุณพ่อมีให้กันและกัน สร้างรอยยิ้มที่สดใสให้กับลูก และความอบอุ่นในหัวใจให้กับคุณพ่อเช่นเดียวกันครับ